สิบสอง
เนี่ย
บ่ขาวอ่ะ บ่ขาวอยู่
ดำปึ๊ด
ดำมือเก่า
เอาอีกแล้ว เศร้าเศร้าเศร้า
บ่กุ้งบ่กุ้งเรือมามาเลยกุ้ง
โอ้ยคืนบ่มีได้ปะกูสิได้เปลี่ยนซิมนะ
กุ้งกุ้งกุ้ง กุ้ง ติดหนาขาวๆเนี่ย
ปั๊บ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 มองไหนวะ
จูนเป็นจูน
โอ้ยคืนบ่มีเลยได้เปลี่ยนซิมอีหลี
อยู่บ้านกูเครื่องยังบ่มีบ่มีเครื่องนะมันทุกคน มีแต่ดีแท้ บ่ดูด
เฮ้ยโพไซมีเซเว่น
ไกลละกำลังไหลสถานที่ลง
ตรงมีเซเว่นแล้วนะภาษา
ตีมันหูความคืบหน้าเบิดเด้อ
ไปอัปเดตข้อมูล
อัปเดตกูมึง
บ่บ่สมควรสิฮู้ดอก บ่ค่อยได้ไป
เอาแล้ว
อยู่ในคำเก่ากัน
จะไปเฮ็ดหยัง
เฮียนเอกอยู่
มึงคุยกับใครเตะ
บ่
ฮะ เตะมึงคุยกับใครเดี๋ยวนี้
มีได้ใจ
โอ้กูอยากให้กูจักแล้วกูตีหัวแม่งเบิด
เราคงคืนเนาะ มึงจะได้เราคงคืนเนาะ
เสียดแล้ว
นี่คือแล้ว